สายลมพัดช่ำลูกน้อมนำขอพรพระพรหมา ลูกเชิญแล้วพระพรหม เจ้าข้า เชิญพระพรหมธาดา พรหมศรีนาประทานพร ร้องเชิญพ่อกอด ลูกมา วิ่งวอนขอพรพระบิดา ลูกวอนขอพระพรหม เจ้าข้า น้อมบูชา พรหมชั้นสูงทั้งห้าเชิญลง วอนขอ พระพร ลูกนี้มาวิงวอนขอพรพระบิดา ลูกวอนขอพระพรหมชินะปัญจระบิดา พ่อเสด็จลงมาพ่อจาประทานพร ขอ พรพ่อท่าน เชิญจากสวงสวรรค์ ชาลมีค่า พ่อมาแล้วได้โปรดประทานพรมา ลูกนี้ศรัทธา ต่อ พระพรหม พระชินปัญจระ เวหัพลามหาพรหมอภัสรามหาพรหมสุภัทกินหามหาพรหมอภัสรามหาพรหมนามพรหมชั้นสูงทั้งห้า มน รักระริน ลูกเปรียบดังนกน้อยบิน เห่อลอยไปสู่เวหา ความรักและความศรัทธา ขอองค์พรหมาพ่อจา ประทานพร มาแล้วพอท่าน เสียงพรพระกาลวอนองค์พระพรหมา มาให้พรให้กับลูกจา ขอองค์พรหมเจ้าข้า ทองนำพา ดำเนินพรหม ข้าผู้ลิขิตชะตาชีวิตมนุษย์โลกให้เป็นไป ขอพระองค์ทรงได้โปรด ยุรยาเสด็จมา แย้มพระโอษฐ์โปรดมนุษย์ทั้งหลาย นามพ่อข้ามหาพรหมอีกทั้ง20ภูมิพรหม รูปพรหมอรูปพรหม พรหมองค์ใดที่เหมาะสมกับงานพิธีในวันนี้ โปรดเสด็จมา รับรู้ทั้งกิจการงานสิ่งควรบูชา อีกพระพรหมนารอดชั้นสูง พรหมเมธพรหมมาพรหมมั่งพรหมมี พรหมลังสี พรหมธาดา ขอบารมี แห่งรูปพรหมอรูปพรหม พระพรหมที่เหมาะสม กับงานพิธีประทานพรให้เจ้าภาพและข้าพเจ้า ได้รับพรส่งท้ายปีและให้โชคดีตลอดปีตลอดไปมีเงินมีงานไม่เจ็บไม่ไข้ ให้เจริญเจริญเจริญยิ่งวัฒนาสถาพรได้เถิดองค์พ่อเท้า มหาพรหม